สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อสุบสุบอเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเล่นน้ำยายพี่น้องเอ้ย ตอนบ่ายๆเนาะ สุขสันต์วันอาทิตย์นะพี่น้องวันพักผ่อนเนาะ เป็นไงฝนตกบ่ ไปใส่ลูกไปบ้านน้องพลอยไปทางนี้แล้วก็มาซื้อทางนี้ก็มาได้ตัวแล้วก็มาหาแม่ ไปไหม ก็เดินมาทางนี้เหรอ แต่แตงโมเพียงใหญ่ๆมันนั่งกินกับยายพี่น้องจ้า
กินนมโฮกเรา
น่ะยายว่าติงนมโฮปเด้อ เพิ่นบอกร้านหน่อยเพิ่นบอกน้องหน้าว่าซื้อนมมากินว่าซั่น พริกเผา แมงดาพี่น้อง นี่ ไว้ให้ยายกินละหมักเผ็ด คู่หมัดหนึ่งพี่น้องของแซ่บเพิ่น อันนี้ <laughs> ขาดไม่ได้คือแป้งนัวพี่น้อง เราว่าเราบ่มีแป้งนัวกินก็เลยซื้อมาฝากเพิ่น น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกเผา น้ำพริกเผา แอนเนี่ย เดี๋ยวผ่าให้กิน เต้ติง ติงโมคือของทม ตัวน่ะนะ เนี่ยตัวเวิร์ด เทอร์บอนไงในไงเซน จ้ะ เซนแปด เตโต โตพุบอปอง เราถามว่าเฮาไปใส่มันพี่น้องมื้อเช้านี่เฮาไปวัดมาไปตักบาตร ศีลแปด โตนาโตเวิร์ดเวิร์ดแปลว่าหยังวัดพี่น้องเอ้ย บอนไปหยังบุญ ทำบุญตักบาตร กระโดย กระโดย เอ้ ของอร่อย มา ลูกละ25 บาทเด้อแตงโมนี่นะเฮาซื้อมื้อเช้าแล้วรถเขาจะมาขาย เขาเจ้าว่าหวานหวานก็เลยลองเบิ่งพี่น้องหวานตาหรือหวานหยัง
มันพูดร้อนโลกเนาะ
ยายบ่กินก็สิกินเอง แต่เนียงสีพอง แต่เนียงสีพอง กำลังทั้งท่าสิไปย่างไปหาเฮา เฮามาหาเราก่อน สุขสันต์วันพักผ่อนเด้อพี่น้องเด้อ โตมันบาน จี้มันอ้อยเต้า กระเบิดดาน จ้ะ จำมือเซิน แล้วว่าคือบ่ จ้ะ ติดบุญไงนี่ เลิงเลี้ยงเลนเหยนี่ บุญไง บุญ จ้ะ ไงที่หนึ่ง จ้ะ เกินเต้า จ้ะ ลาวว่ายายถามว่านั่น บ่ได้ไปบ้านบ่ ลาวว่า เฮาว่าบ่ทันละไป ไปจั่งใดจั่งใด ลาวว่าลูกสิเปิดเฮียนแล้ว ลาวว่านะ ไปบ่ทันได้ ลูกเปิดเฮียน วันที่ 1 เขาก็เปิดแล้วนะ เมียนตาง จ้ะ เมียนตาง เปื้อนๆ นะ นี่มันเมียนเต้ มาเปื้อน มาเปื้อนเจียง จ้า <laughs> อิ้ว เพิ่นให้เฮาซื้อตุ้มหูใส่ เฮาบ่มีเงินใส่ เพิ่นว่า 200 ก็สิ 200 บ่ทองเนาะพี่น้องเนาะ 1,000 กว่าบาทว่าตุ้มหูอะ แอม ไปแอม เด้ ลืมเด้ หวานพี่น้องหวาน เปิดพัดลมเด้อมื้อนี้ฮ้อน กินแตงโมแล้วนึกถึงแต่น้องชายพี่น้องเอ้ย บ่าวฝั่งลาวนะ มันมักกินแตงโม มักกินแตงโม แล้วนี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้องเอ้ย แดดแน่ครึ้มนำ เราว่าแตงโมแข็งบ่แข็ง
เนาะ
จ้า เนี่ยเธอปะเนี่ย โอ้ ใส่หมวกเตรียมสิไปให้เฮา เราว่ามันแข็งมันสิแม่นไปเขาเจ้าซื้อมาไว้เฮิงอะนะพี่น้อง ซื้อมาไว้เฮิงบัดเผื่อเฮาสิไปซื้อเนาะตามร้านค้านะมันก็แข็งแหละอันนี้เฮาซื้อสดๆเลยนี่นะจากรถมื้อเช้านะ มาเพยปรำ จ้า เต้อะ
ลำหน้า
ฮะ รถกิโมลัว
อยู่รั่ว
จ้า กิโมลัวกิโมลัวออยน้อยนี่ ลูกขนาดนี้ เนี่ยติงมาเพยปรำ
อยู่
นี่อะไร
น้อย
จ้ามาเพยปรำกิโมลัวก็30 บาทกี่เอากำ อยู่กำไรปรำดม เขาเจ้ามาขายกับลูกละเขาเจ้าซื้อกับลูกละ20 25มาขายลูกละ30พี่น้องเอากำไรหน่อยๆเนาะ อันนี้เราซื้อต่อจากรถเลยนะพอดีเราเดินไปร้านค้าพอดีอั่น เพิ่นมาขายก็เลย ซื้อต่อเพิ่น เมียพยสิบายบ้าน สิเรียบาย
นาย
จ้ายัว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 ตุเนอ ยัวตุเนอ
เออ
ฮะ อันนี้ยัวตุ นี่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 ยัวตุ ยัวตุสิบายหรือเงียบ ไว้ให้เรากินเขา ผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวก็แซ่บแต่ว่าเฮาน่ะกินบ่เป็นบอกไว้ก่อน กินข้าวกับแตงโมบ่เป็นดอกเฮานะ แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นกินเป็นพี่น้องเอ้ย ยาดมยาดาเรากินเป็นได้กับแตงโม แต่ว่าเฮานี่เป็นลมเลย บ่เคย มีแต่กินเล่นซื่อ ว่าเราก็สิเว้าต่อพี่น้องเอ้ยสมัยเฮาไปดำนารับจ้าง ไปกับอันรุ่นหน้าเนาะ ไปแล้วบัดนี้พักเที่ยงพี่น้องเอ้ย นอกเรื่องหน่อยหนึ่งเด้อนอกเรื่องหน่อยหนึ่งพักเที่ยงบัดนี้เขาเจ้ากับ เอาแตงโมมาให้เฮากินกับข้าวพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาแตงโมมาให้เรากินกับข้าวบัดนี้ โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวเฮา ไม่ไหว เอาแม่เอาในออกให้เรานำ ไม่คุย เห็นผู้เฒ่ากินได้ก็ดีใจพี่น้องเอ้ย <coughs> โทรไปบ้านสองเทื่อแล้วมื้อนี้เฮาน่ะ โทรไปยาย ยายบ่อยู่ดอกเพิ่นเฮ็ดกับข้าว โทรไปเว้านำแม่น้องมิน ฝีมือแม่น่ะอิหยังก็แซ่บเฮาน่ะ เฮ็ดกินเจ้าของบ่ค่อยปานใดคันแม่เฮ็ดน่ะอิหยังก็แซ่บเบิดพี่น้องเอ้ย เดือดปุยเนาะ ไม่ลืม แม่น่ะ เนาะ พอสิบายบาย ครั้งแรกว่าเพิ่นสิบ่กินยายน่ะพี่น้องเพิ่นว่ามันแข็งเนาะ กินไปกินมาบัดนี้มันอ่อนมันนิ่มเด้มัน แตงโมเขาเจ้าเก็บสดๆจากสวนเนาะ จั่งมันอยู่ใกล้กันเด้กับน้องชายสิ พาให้กินคุมื้อเบิ่งผู้มักกินนะมีพูดยังว่ามันแพงพี่น้องเอ้ย
นอนบ้างนอนบ้าง นอนบ้าง
พี่ออยยายซี่ พี่ออยยายซี่ชีเจริญเจริญ แต่กระทรวงต่างออก <laughs> เออแปลกๆว่ามื้อนี้แตงโมคือนิ่มวะบ่เคยได้ซื้อนำรถจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ซื้อแต่ตามร้านค้าหั้นนะ อ่อนๆเด้อ วันพักผ่อนซุมเฮามื้อนี้บ่ได้ไปไสดอก พักผ่อนคือบ้านเฒ่าแม่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หาอยู่หากินมื้อนี้ วันพักผ่อนซุมเฮา
พรพร
ติดมุย
และออน
จิตมุย นี่ แฮ
นอน่พร
เออนี่ เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง ของเส้นเสบ ของเส้นมาผ่าเสบตู้เย็นพี่น้องเอ้ยมันก็เลยแบบ อร่อยเนาะ มูจักเสพผ่าเสบใส่ตู้เย็นอีกนะ
ลองนะ
มึงลิง เยียบ ตะตู้เย็นปอง เคียน เคียนอันเลอะ
น้ำน้ำ สอง น้ำน้ำ
เพิ่นว่าร้านไส้เพิ่นมาขอเงินเมื่อวานนี้พี่น้อง ก็มักมาแซวเล่นกับยาย เพิ่นบ่กินเนี้ยดอกเพิ่นว่าเพิ่นเป็นทวดเพิ่นว่า
เฮ้ย
เออ อ้าวมาแล้วนะกินไหม เอ้า อืมนะอืม แม่ว่าจะไปซื้อขนม
เขาไม่ให้ซื้อของมาให้ซื้อตอนเย็น
อ๋อกินไปซื้อตอนเย็น ตูติงอะไรงี้ตุติงอะไรเงี้ย ตา ติงนม
น้ำ
อืม
เนี่ยลองห้องเนี่ยเรานอน
จ้ะ แล้วยินยายบอกไม่ให้คนละ10 บาทกับพี่เทน ค่ะ
อร่อย
เจ๊เฮ้ย ยายอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
ลองนอนเนี่ย
กินต่อ
ลองนอนเนี่ย
น้องน้ำ
ลองนอน
น้องน้ำ
ลองนอน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเม็ดจะติดคอเฮา อย่างงั้นนะ มาดูปลา
ลัน
อ๋อเธอโอซี
นอน นอน
สงอนี่ อย่างงั้นน่ะ
นอน นอนถูกเนาะ
เด้
ลงมาเลย
เม็ด อ๋อ
นอน
อ๋อ บ้านโมไปนะ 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 เปิ้นให้เอาซีนหมูไปกินพี่น้อง อยู่หลังคาเฮาซี่หยังบ่แท้จริงกูตากอยู่หลังคา บ้านโมไปนะ พี่น้องเอ้ยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องเท็นนำเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็คนใหม่และคนเก่าเนาะที่เข้ามากดติดตามแม่น้องเท็น มาเบิ่งก็ขอให้กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อร่ำรวยรวยแล้วก็วันพักผ่อนเนาะพักผ่อนหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ร่ำรวยรวยพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปเลยพี่น้อง บ๊ายบายยายบ๊ายบาย ไปแล้วพี่น้อง